สวัสดีครับ
สวัสดีครับเต้อาจารย์เต้
อ่าชื่ออะไรครับ
ที่เก้าครับ
ชื่อก้าวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
อายุสิบเจ็ดก้าวมีปัญหาเรื่องอะไรครับด้านดนตรีครับ
ผมมีปัญหาเรื่องเอ่อการฝึกกีตาร์ของผมครับคือ ผมเริ่มต้นจากอะไรแล้วพอฝึกอันนี้เสร็จควรไปต่อระดับไหนจนถึงแบบระดับสูงสูงระดับ tapping ระดับ sweep อย่างเงี้ยครับเอาแบบเริ่มต้นจนไปถึงสูงสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีแบบฝึกครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มต้นแต่ว่ายังไม่รู้จะฝึกอะไรนะครับเดี๋ยวผมทวนนะทวนคำถามนะกำลังงงสับสนว่าไม่รู้จะฝึกอะไรที่จะไปถึงจุดสูงสุดคือ sweep อะไรพวกนี้ใช่ไหมย้อนถามก้าวก่อนว่าก้าวอ่ะฝึกถึงไหน
เพื่อเออลูก chromatic chromatic scale ก็เริ่มคล่องนะครับ
อืม chromatic scale เริ่มคล่องแล้วแสดงว่าเรียงนิ้วได้เริ่มโซโล่ได้ใช่ไหม
น่าใช่ครับ
เราเคยโซโล่เพลงร็อกเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเคยแกะอยู่ใช่ไหม
เคยครับ
อ่าก็แสดงว่าฝึกได้ประมาณนึงแล้วคือเล่นเพลงเล่นคอร์ดเล่นโซโล่ได้แล้วแต่ต้องการจะต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้ใช่ไหมของก้าว
ใช่ครับ
ต้องถามก้าวก่อนอย่างนี้ดีกว่าเพลงประมาณไหนที่ก้าวคิดว่าตอนนี้ยังแกะอยู่แล้วยังเล่นไม่ได้
น่าจะเป็นทางนิ้วเร็วๆ sweep แบบ
อืม
เร็วๆครับ
อ่าเราอาจจะยังไม่ได้ปั่นแบบ speed ใช่ไหมตอนนี้ที่ก้าวเล่นอยู่
ใช่ครับ
งั้นอันดับแรกเวลาก้าวฝึกไม่ว่าจะเป็นสเกลหรือ chromatic หรือเทคนิคให้ก้าวก้าวเพิ่ม beat ของ metronome ขึ้นมาอ่าเคยเคยฝึกกับ
ครับ
nom แล้วเคยลองเพิ่ม beat ไหม
ยังครับ
อ่าวิธีนี้จะได้ผลสมมุติว่าเราไล่ไล่เป็น
ยังบิดช้า
sequence scale ธรรมดาเลยอ่ะสมมุติไล่ C major อย่างเงี้ย อ่าแค่เนี้ยปกติเดิมทีเราอาจจะเคยฝึกถ้าเป็นคาเบตสองชั้นนะนะคาเบตสองชั้นก็คือหนึ่งตกของ metronome เราเล่นโน้ตสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปตกที่สอง นะครับสมมติว่าเราเคยฝึกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอย่างเงี้ยเราก็เล่นเป็น อันนี้เล่นเป็นห้าตกนะจะได้ครบรอบเนี่ยก้าวอาจจะต้องค่อยค่อยไต่ speed ขึ้นมาแล้วก็ทางนิ้วการวางนิ้วจะต้องถูกด้วยไม่ใช่แบบพอไต่ speed ขึ้นมาปุ๊บเราเล่น อย่างเงี้ยอันนี้คือโน้ตไม่ชัดละไต่ speed ขึ้นมาโน้ตก็ต้องชัด เนี่ยไต่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดไม่ใช่แบบเราเคยฝึกแบบ แล้วเราไต่ขึ้นมาเป็น โอ้โหอันนี้คือมันไต่ speed แบบระยะห่างเกินไปอย่างนั้นน่ะเราอาจจะลนได้ไงค่อยๆต่อมาอย่างนี้ก่อนอันนี้คือพื้นฐานเลยก้าว
ครับ ครับ
เพิ่ม beat กับ metronome เพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเท่าที่ speed เราไหวแล้วก็เราต้องดูเช็คด้วยว่ามือซ้ายมือขวาพอเราเพิ่ม speed มาปุ๊บมือขวาเรายังดีดสลับถูกหรือเปล่าแม่นการดีดหรือเปล่าน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบเฮ้ยแรงเราหมดแล้วน้ำหนักไม่เท่ากันแล้วหรือมือซ้ายสเปซสปะหรือเปล่ามือซ้ายกดน้ำหนักทำให้โน้ตบอดหรือเปล่าเนี่ยต้องเช็คงี้ด้วยอืมแล้วถึงจะเล่นได้แล้วเสร็จปุ๊บก้าวจะต้องหาเพลงที่ตั้งเป้าหมายเลยว่าเราอยากจะเล่นเพลงนี้ให้ได้แต่ต้องไม่เป็นเพลงที่แบบยากเกินไปนะต้องเป็นเพลงใน speed ที่เราสามารถยังเล่นได้อยู่อย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
อืมอยู่ในทางนี้ที่เราสามารถฝึกได้ก้าวเล่นป๊อปร็อกทั่วไปใช่ไหม
ป๊อปร็อกนี้ก็ล็อกไปเลยครับเพราะว่าผมชอบเพลงล็อก
โอเคงั้นพี่จะแนะนำท่อนโซโล่ที่มันอยู่ในการฝึก speed ทางนิ้วที่แบบยังไม่เร็วมากแล้วกันถ้าเป็น Body Slam พี่แนะนำทางนิ้วของเพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะ อย่างเงี้ยแต่เล่นจริงๆมันค่อนข้างเร็ว อย่างเงี้ยลองลองหาประมาณนี้ดูว่า speed เราไปถึงต้นฉบับเพลงหรือเปล่าในความเร็วเท่ากันอย่างเงี้ยนะ Body Slam ลองไปฝึกที่แนะนำ
ครับผม ครับขอบขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับก้าว
ครับ
อย่างเงี้ยน้องๆที่โทรเข้ามาเราได้คุยกันสดๆไงแล้วก็คำถามน้องๆเงี้ยเวลาคนที่เข้ามาดูไลฟ์อย่างเงี้ยหรือดูย้อนหลังเอ้ยอาจจะเกิดปัญหาเดียวกันนะครับก็เท่ากับว่าหลายๆคนก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ